สำหรับรับมีที่มาของพ่องวดที่ผ่านมาเพิ่นให้นะเพิ่นให้มา
สามแปด
สามแปด
ครับ
พ่อว่าเพิ่นเขียนยัดใส่กระเป๋าเสื้อให้
ครับ
บ่ได้เสียดายแห้งแม่นบ่พ่อ
ครับ
<laughs> พอมางวดนี้เพิ่นเอาให้อีก
เอาให้อีกครับ ผมโทรไปถาม
ค่ะเพิ่นก็เลยให้หนึ่งหกมาเตี้ย
บางพี่น้องเฮาที่ ครับหนึ่งหกมา
พ่อก็ยังย้ำอีกดีว่าลางเด้อ
อ่าอ่าเขาบอกลางได้ครับ
ล่างเท่านั้นว่า
อ๋อ
ลางอย่าง
ซั่น
อ่ะสถิติเฮาอันให้
เดียวครับ
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่ค่ะลุง
ลางอย่างเดียวว่าให้บน
อืม
ถ้าบนถ้าคุณเล่นบนคุณจะบ่ได้เงินเลยว่าซั่นนี่
ใบนี้ดีเนาะอีพ่อที่พ่ออันโซ่มือน่ะเนาะ
ครับใบนี้แหละครับนะเห็นบ่
อ่ะเดี๋ยวยกมาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่พ่อ
เอา
นี่ละผู้ใดได้เบิ่งคลิปมือนั่นจะเห็นเนาะพ่อเนาะ
ครับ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 นี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สายทำไมนะพ่อ
ครับ
<laughs> อ่ะงวดต่อไป เอฟ ซี ก็ต้องรอติดตามนะคะรอติดตามทางช่องนะคะ หลายๆช่องที่มาถ่ายทำ
ครับ
เนาะพ่อเนาะเพราะว่าบางเที่ยพ่ออาจสิรับสายบ่ไหว
ครับครับครับ ครับ
เนาะพ่อ
ครับ
ก็บอก เอฟ ซี ไปนำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ผู้ใดที่รอ
ก็คิดว่าผู้ใดที่ที่รออยากมีความหวังก็ต้องติดตามกันเรื่อยๆครับตรงนี้ครับแต่ผมติดต่อไปจังซี่มันก็เป็นการลำบากเพราะมันหลายหลายเบอร์หลายสาย
ครับบอกเพิ่นเบิ่งทาง
จ้า
เบิ่งในช่อง
บาง
ช่องพร้อม
<coughs> เพิ่นเบิ่งในช่องหลายๆช่อง
ครับ ให้เบิ่งติดตามในช่องเอาครับ
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าติดบ่ติดตามในช่องก็สิบ่ได้
ค่ะ
ครับ
บางที่ติดตามมาติดต่อมาทางผมสิสายบ่ว่างผมก็ต่อว่ากันอีก
บางเที่ยเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาก็บ่ได้รับเนาะพ่อ
ครับ บางเที่ยก็หลับไปจังซี่
ค่ะ
บางทีก็เมื่อยหลายโอ้ยว่างไว้กันโทรศัพท์จังซี่ประมาณนี้แหละครับบ่มันบ่คือคนหนุ่มเนาะคนแก่เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เออจะเป็นเวิร์กวากไปคือคนหนุ่มหรือ
แต่สำหรับรับมีที่มาของพ่องวดที่ผ่านมาเพิ่นให้นะเพิ่นให้มา
สามแปด
สามแปด
ครับ
พ่อว่าเพิ่นเขียนยัดใส่กระเป๋าเสื้อให้
ครับ
บ่ได้เสียดายแห้งแม่นบ่พ่อ
ครับ
<laughs> พอมางวดนี้เพิ่นเอาให้อีก
เอาให้อีกครับ ผมโทรไปถาม
ค่ะ
ครับผมโทรไปถามงวดนี้พอผมมันพอกันสามแปดนะงวดสามแปด
ค่ะ ค่ะ
งวดงวดนี้ผมเลยโทรไปถาม
ค่ะ
ไอ้เจ็ดแปดมือนี่ละโทรไปถามก็เลยเขาเจ้าก็เลยเขาเลยบอกมาเอาคือว่าขำมาเล่นมาถามโต๊ะปากโต๊ะปากพี่โรดสันเล่าไปว่าสัน
อืม
ผมเลยโอ้ยไม่ใช่ไปท้อสันดอก
อยู่ฟังพุ่นบ่พ่อ
ครับจะฟังผลครับ
อ๋อฟังพี่น้องเฮาติ
เพิ่นก็เลยให้หนึ่งหกมาติ
ครับหนึ่งหกมา
พ่อก็ยังย้ำอีกดีว่าลางเด้อ
อ่าอ่าเขาบอกลางได้ครับ
ล่างเท่านั้นว่า
อ๋อ
ลางอย่าง
ซั่น
อ่ะสถิติเฮาอันให้
เดียวครับ
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่ค่ะลุง
ลางอย่างเดียวว่าให้บน
อืม
ถ้าบนถ้าคุณเล่นบนคุณจะบ่ได้เงินเลยว่าซั่นนี่
ใบนี้ดีเนาะอีพ่อที่พ่ออันโซ่มือน่ะเนาะ
ครับใบนี้แหละครับนะเห็นบ่
อ่ะเดี๋ยวยกมาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่พ่อ
เอา
นี่ละผู้ใดได้เบิ่งคลิปมือนั่นจะเห็นเนาะพ่อเนาะ
ครับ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 นี่แหละที่แก้ให้มา
ทางช่อง ค่อยๆเบิ่งเด้อทาง
ล่างอย่างเดียวพร้อม
ลางอย่างเดียวครับบ่ให้บน
ครับแม่น
แต่ว่าตัวนั้นคือเฮากันไว้ซื่อๆดอกเนาะพ่อเนาะ
ครับกับผู้ฉลาดก็คือกันคือ
พ่อคุ้มก็บอกอยู่แล้วล่างอย่างเดียว
เรียนเล่นเรียนเรียกกลับนี่ละผู้ว่าฉลาดกับบ่กลับ
ค่ะ
ครับ
ลงสะเพาะครับ
ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
เออ
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะให้เอฟซีผู้ที่เขามาติดตามไม่ได้เห็น
ครับงวดที่ผ่านมา โอ้โห
ย่ามคักบอกพ่อ
ก็บ่เคยมากัน โอ้ยผมเกือบมาจุดธูปอยู่สองมื้อเนาะอยู่นี่
ค่ะ
เอาได้ปูเอ้ยเห็นดอก
ขอพรปูซอยน้ำ
ครับนี่มื้อเช้าผมก็ขึ้นมามาหดกกใหม่มื้อแลงลางมื้อก็บ่ได้มาประมาณนี้นะครับ
อืม
พ่อกระเป๋าที่ตุ่งจักหน่อยอยู่เนาะครับ
มันจังไดล่ะฮะบอกบ่ได้ครับ บอกบอกบ่ได้ดอกเรื่องนี้
ก็พอได้รุ่นได้ฟัง
บอกบ่ได้
ครับพอได้รุ่นได้ฟังเพราะว่า
แห่งก็อาจสิบ่ได้หลาย
ผมแบบอยู่แบบง่ายๆอยากไปทำบุญใส่ผมก็ไป
อื ม ค่ะ
เวียกผมก็บ่ได้ยากอิหยังนอกจากว่าเจ้าของหน้าตรงนั้นตรงนั้น มีปัญหาผมก็จะนำไป
ค่ะ
ครับเกี่ยวเขา เหยียบซี่หามือก็แล้ว
บ้านนี้ สำหรับแนวทางในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี่เด้อีพ่อเพิ่นจะให้มาบ่หรือว่าพ่อจะติดต่อเพิ่นจั่งใด
ผมคิดว่าจะติดต่อมื้อแลงเนี่ยนะ
อ๋อ
โอ้
คิดว่านะ
ครับ
ในความคิดของเจ้าของ
เพราะว่า ถ้าเลขออกเพิ่นก็สิได้รถจังซี่บ่
เออรอแต่ถามเพิ่นก่อนคุยกันก่อนจั่งซี้บ่พ่อ
ครับเพราะว่าถ้าถ้าที่เคยเว้ารับปากกันว่าเลขออกปุ๊บก็คือเฮ็ดปุ๊บเลย
แล้ว อืม
คำนวณได้ใจเลยนะ
ว่าเพิ่นคักปานนั้น
บ่ได้
มันก็
พุ่นเนาะ
ขีดเขียนอิหยัง
เม็ดเดียวครับครับบอล
ให้มาเทื่อละโตเนาะ
มาทีละตัวครับ
คิดในใจได้เลย
ก็ ถือว่าสร้างฐานะเจ้าของอยู่ฝั่งลาวนี่เป็นอันมิมิอยากไม่กินแล้ว
มีอันจะกิน
ครับนี่ล่ะ
อืม
ยอดเลขสูตรเดียวหางเดียวเลขล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวพร้อม
ครับ
ครับพี่น้องพิมพ์รอไว้เลยนะครับ
ผมก็เคยได้ยินนี่ล่ะบัดหูจักกันหูจักคนหมู่เดียวกันบัดนี้
พิมพ์รอไว้พี่น้องเอ้ย
ครับ
ค่ะ
เอาเป็นเอาว่า
แต่เป็นนมพุ่นบ่พ่อ
ฮะ
หมู่เดียวกันแต่เป็นนม
หมู่เดียวกันครับหมู่เดียวกัน
บ่พ้อกันตั้งโดนติบัดมาพ้อกันมาให้โชคกันติพ่อ
หมู่เดียว โอ้ย ให้ว่าแปยี่สิบปีก็ว่าได้
อืม
บ่พอกับจักเทื่อ
ค่ะ
ผมก็ไปบ้านก็เจ้าก็บ่ถามว่าผู้นั้นยังบ่ผู้นี้ยังบ่บ่ได้ถาม
ครับ
เพราะว่ามันโดนติ
บ่ได้ถาม มันโดนคำว่าพวกนี้ก็เจ้าก็ก็หยาดหน่อยแน่แตกกันไปซาตะโมไปทั่วทิศทั่วแดน
จนลืมหลังเนาะ
จะลืมหลังเลยไปพ่อมือก็คนก็ว่าคิดว่าแกสิพ่อกับแกในงานศพ <coughs> เลยไป
ครับ
บังเอิญไปพ้อกัน
เลย บังเอิญพ่อกันแล้วผมขึ้นไปทอดผ้าลงมาก็แจกกับยางลันรวดเอ้าว่ามันตายแล้วว่าซั่นนี่เขาว่าตายแต่ต้องไปยังได้มาจากไหนซั่นเออ
เอา
ได้ลูกหลายคนนี่ไปอยู่เล่าแต่ยังมาหาแบบเมียเล่าตัวนี้
วัน
โอ้ ไปอยู่ต่างประเทศพู้นเนาะ
ถือว่าเป็นบุญของ เอฟ ซี เนาะที่มาพอ
ครับ ครับครับครับถือว่า
ครับ
เอฟซีนี่เขาเขามาจากมางวดก่อนถึงมางวดนี้
มางวดนี้ล่ะค่ะสามแปดบ่ได้มา
ลาโอ้โห
กันนะครับ ครับ
โอ้ยังว่าเรียบร้อยอยู่ กำลังถ่ายทำอยู่เดี๋ยวนี้เบิ่งเนี่ยอืม น้อยโกงบ่ได้ อยู่ในหูก็ดึงขาออกมาโลดโกงเฮ็ดหยังชั่วสิได้
ตัวสิถือติ
เออ เออเออเออว่าเป็นหยังบ้านนี้ก็เจ้าเป็นปีผมก็ได้ดีหละเงิน อืมเอารุ่นขี่รถมาซื้อพี่รอด
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ
เอาแค่นั้นนะ
จ้าอยู่ไลฟ์สดอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับไล่สดอยู่
เบิ่งในไลฟ์สดก่อนเด้
คร
อัจ้า
บครับครับครับ
ให้ เอฟ ซี เบิ่งในไลฟ์สดอย่าเพิ่มโทษใจเย็นๆนะคะ
ครับ
แต่ว่าก็มีผู้โชคดีหลายโทรมาหาพ่อเนาะ
โอ้หลายหลายครับหลายยอมรับว่าหลายอยู่บางคนก็ บ่ถึกเพราะว่าบ่กลับเลข
ทั้งๆที่เฮากลับให้อยู่เนาะใน
ครับครับ
พ่อก็บอกกลับได้เลขตัวเดียวเนาะ
นะ เออ
อันศูนย์ศูนย์หกกับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิป จะเข้าใจว่าเฮาอธิบายชัดพ่อก็อธิบายชัดว่าให้กัน
แม่น แม่น
แต่เพิ่นให้มาคือหนึ่งหก
แม่น
หกหนึ่งให้กลับน้ำล่างอย่างเดียวเม็ดเดียว
ล่างอย่างเดียว
แต่ว่าก็อยู่ที่ดวงคือว่าได้พ่อ
แม่นดวง
พ่อไก่กันไว้ หกกับเก้าอีกแม่นบ่
แม่นแม่นมันหกกับเก้ามันตัว
อันนั้นตัวกัน
อืมแม่น
เดียวกัน
มี
นะหนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกัน
มีตัวเน้นตัวนักอยู่เนาะพ่อ
มีครับ
ครับ
มีอยู่
อืม
กับตัวเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
นั่นแหละ แต่ตัวกลับซุ่มกลับหรือเป็นตัวร่องไปสินะประมาณ
ก็เน้น
ครับ
นี้นะนะถ้าจะว่ากลับกับเรื่องของดวง
ดวงคนมันคือว่าล่ะบ่คือกัน
ดวงให้ดวง
ครับก็คือกัน
เนาะพ่อ
ผมก็เคยเจอหลายเทื่ออยู่ เคยเจอแบบที่ว่าเขาเจ้าเขียนใส่สามใส่กระเป๋าให้สามตัวนี่บ่คิดบ่ซื้อ โอ้ย
ดวง
ตัว
พอว่ากัน
เมื่อรุ่นไม่ค่อยได้ไหมตะกี้เนาะตะกี้
ค่ะ
โอ้บ่ดูดไม่ไม่คือไม่
เอาไหมเอาไหมงวดวันที่สิบหกนี่ เอฟ ซี ต้องรอติดตามพ่อคุ้ม
บัดนี้บัดนี้สิได้มาพ่อพบพ่อวันที่เท่าไหรครับบัดนี้
ครับ เอาว่าเห็นจักเบอร์เนี่ย
ครับกับเบอร์ที่ผมโทรหานะครับ
เอาไว้ จ้ะเดี๋ยวค่อยเขียนไว้
อืม
ครับ
ยังเขียนไว้
อืม
เดี๋ยวค่อยเขียนไว้ให้พ่อ
ไว้เนาะ
ทำเพิ่นได้มาแล้วพ่อก็สิว่าได้มาแล้วเด้อสิเนาะพ่อเนาะ
นั่นล่ะประมาณนี้ล่ะเฮาก็จะได้ผ่านกัน
พี่น้องเอาพิมพ์รอไว้นะครับ
ครับครับ
พิมพ์รอไว้
สำหรับเบอร์โทรพ่อพ่อก็ยังสะดวกให้ เอฟ ซี
ได้
โทรมาได้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
โทรมาได้คือเขาบ่เปลี่ยนเบอร์แล้วก็บ่ปิด
โชว์อีก
สาย
จ้า
ได้บ่ค่ะพ่อ
นะ
โชว์เบอร์โทรได้อีกบ่
ได้อยู่ครับอยู่ในเบอร์โทร
ค่ะ ให้ เอฟ ซี เพื่อผู้มีโชคมีหมาน้ำพ่ออยากร่วมทำบุญน้ำพ่อ
พี่น้องแคปหน้าจอตรงนั้นเด้อนะครับนำเบอร์โทรของพ่อ
ครับครับ
พ่อก็เป็นคนมาวัดมาว่าตลอด
ครับครับครับ
วัดนั่นวัดนี้
ศูนย์แปดเก้าเก้าสี่สี่สามหนึ่งหนึ่งห้า
เอาอีกรอบนะคะพ่อ
ศูนย์แปดเก้าเก้าสี่สี่สามหนึ่งหนึ่งห้า
ค่ะ
ติดต่อมาได้เลยครับ
เป็นเบอร์โทรของพ่อคุ้มนะคะ
ครับเป็นเบอร์โทรของผมเองบุญคุ้มครับ
ส่วนแนวทางพิมพ์รอไว้เด้อค่ะเอฟ
คร
ซี พิมพ์
ับ
ค่ะพ่อเอาลงเลยค่ะ
รอนะคะ
ทางช่องมาตามเหมือนเดิมนะครับ
ครับถ้าผู้ใดอยากให้กำลังใจคุณพ่อก็ตามนั่นแหละครับหมายเลขโทรโทรมาได้ตลอดเวลาเด้อครับ
ครับ ครับ ครับครับครับ
ค่าน้ำชากาแฟเนาะ
ครับ
ไปปังฟ้องไปน้ำแน่มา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 เด้อจ้า
ครับ ค่าน้ำชากาแฟก็มาได้เลย
<laughs> ผม
ตามนั่นแหละครับ เบอร์นั่น
ตามที่ผมจื้อข้อเมาได้นี่เนาะจื้อข้อเมาได้นี่ผมจะบ่ได้เรียกร้องในการที่ว่า
ค่ะ
ครับ
เมื่อถึกแล้วเนี่ยโอนมาให้ใช้ในเด้อนี่คำนี้
บ่
บ่ค่ะ
ผมจะบ่
พ่อพ่อคุ้มไม่เคยเว้าครับ
บ่เว้าบ่จักเทื่อเลย
พ่อบ่เคยเว้า
บ่เคยเว้าจักเทื่อ
มันเป็นอันนี้ของเพิ่นแล้วแต่เพิ่นเนาะพ่อเนาะ
อ่าครับครับแล้วแต่สายบุญจะมองเห็นความสำคัญในการคนที่เป็นสะพานบุญให้
ค่ะ
ครับ
กับการอยากทำบุญร่วม
บ่ได้เรียกร้อง
ในภพนี้และภพหน้าบ่เรียกร้องผู้ใด
ค่ะ
บ่เรียกร้องแล้วแต่
แม่นพ่อ
แล้วแต่มีน้ำใจเนาะพ่อเนาะ
แต่คันพ่อได้เลขมาพ่อก็ให้คือเก่า
ครับ คือเก่า
บ่แพงบ่หวงไว้
บ่แพงบ่หวงบ่ตัวบ่ให้บ่บังไว้
ค่ะ ถือก็ถือน้ำกันคันมีโชคบอกไปแล้วเจ้าสิซื้อบ่ซื้อก็เรื่องของเจ้า
ถือก็ถือครับ นี่แหละ นิสัยผมจะเป็นจังซี่
อืม
บ่คือผู้อื่น
เว้าตรงพร้อมแล้ว
ค่ะ
ครับบ่คือ
พ่อ
อีพ่อ
ผู้อื่น
อีพ่อเราเป็นคนตรงๆนำ
เห็นบางบางเจ้านี่ ผมเคยไปพบไปปล่อยหวยนี่ว่าบ้านนี้นะบ้านจะได้ขี่รถป้ายแดง ผมบ่คิดจังซั่นเลยครับ
ค่ะ
มันเกินคาดแล้วอันนั้นถ้าเทียบบ่ได้มันก็บ่ดี
แม่นอยู่ค่ะซัวเพิ่นสิถูกเนาะหาลังคน
ฮัลโหล
สายใหม่แล้วค่ะ เอฟ ซี
ก็รับจุดทุกทีนั่นแหละว่าแต่โทรเข้ามาเออ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรพ่ออีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะนี่เนาะค่ะสถิติงวดที่ผ่านมา
เออเป็นยังไงล่ะได้ไหมล่ะ เออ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 นั่นแหละ นั่นแหละ อยู่ภาคใต้ที่นี่อยู่ภาคใต้ที่โอ้อยู่โคราชกันเองเฮา
ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอนะคะมื้อแรกพ่อคุ้มเพิ่นว่าเพิ่นจะโทรเนาะค่ะเพิ่นจะโทรไปนะคะ หาหมู่เพิ่นเนาะค่ะผู้ที่เพิ่นให้เลขลับมานะคะก็ต้องรอติดตามพ่อคุ้มเพิ่นว่าได้มาแล้วบ่มีปิดบ่มีบังนะคะบ่แพงเนาะค่ะว่าแต่เพิ่นให้มาพ่อเราก็สิให้นะคะ ผู้ใดบ่โทรมาบ่ติดก็ให้รอติดตามทางช่องนะคะ เพราะว่าแอดก็จะมาติดตามนะคะ แนวทางของพ่อคุ้มเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาสามแปดเพิ่นให้มานะคะ ของเพิ่นเนี่ยจะเป็นล่างเนาะค่ะเฮากับกันบนไว้หน่อยนึงเพราะว่าเลขเพิ่นให้มาแค่เม็ดเดียวเนาะค่ะงวดนี้นะคะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะคะ ก็จะเห็นว่าหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ เป็นเลขลับเนาะค่ะ คุณพ่อขอบคุณหลายๆนะจ๊ะพ่อค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอติดตามไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับผมไหนครับขอบคุณครับครับ ครับครับ
เดี๋ยวจังไดก็มาหาคือเก่าหั่นแหละ
ครับครับครับ